การทำวิจัยเนี่ยนะครับ โอ้โห มันเหมือนวิ่งมาราธอนที่แบบไม่มีเส้นชัยเลยเนาะ ตั้งแต่หาข้อมูลกว่าจะเขียนเสร็จ รอ Reviewer ตอบกลับอีก แต่ลองคิดดูสิครับ ถ้าเกิดว่ามีเครื่องมือที่ช่วยย่นเวลาจากเป็นสัปดาห์สัปดาห์ให้เหลือแค่ไม่กี่นาทีได้ล่ะ วันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกชุดเครื่องมือ AI ตัวใหม่ที่เขาบอกว่าอาจจะเข้ามาเปลี่ยนโลกการวิจัยไปเลยก็ได้ โอเคครับ นี่คือสิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับ เราจะเริ่มจากความท้าทายของงานวิจัยก่อนเลย แล้วค่อยไปดูว่า AI เนี่ยจะเข้ามาช่วยได้ยังไงบ้าง จากนั้นจะพาไปดูเครื่องมือแต่ละชุดกันเลย ตั้งแต่Volume 1ที่ช่วยให้เราเริ่มต้นอย่างมั่นใจ Volume 2ที่เจาะลึกกระบวนการทำงาน ไปจนถึง Volume 3ที่เป็นขั้นตอนสู่ความสำเร็จ และสุดท้ายเราจะมาดูกันว่าทั้งหมดนี้มันเหมาะกับใครกันแน่ เอาละครับ ก่อนจะไปดูว่าเครื่องมือมันเจ๋งยังไงเนี่ย เราต้องเข้าใจปัญหากันก่อน หัวใจหลักของความท้าทายในงานวิจัยเลยก็คือ เวลากับความซับซ้อนนี่แหละครับ คือสิ่งที่นักวิจัยทุกคนต้องเจอ แล้วนี่คือคำเคลมที่โหต้องบอกว่าสุดยอดมากจากเอกสารต้นทางเลยนะครับ เขาบอกว่างานที่เคยใช้เวลา 3-7 วัน จะเหลือเพียงไม่กี่นาที ลองนึกภาพตามนะครับ งานอย่างการทำ literature review หรือร่างบทความเนี่ยปกติทำกันเกือบอาทิตย์เลยนะ แต่นี่บอกว่าเหลือแค่ไม่กี่นาที คือมันไม่ใช่แค่ประหยัดเวลานะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนวิธีทำงานไปเลย แบบพลิกฝ่ามือเลย พอรู้แล้วว่าปัญหาใหญ่คือเรื่องเวลา คำถามคือ แล้วเทคโนโลยีจะเข้ามาช่วยปลดล็อกข้อจำกัดนี้ได้ยังไง คำตอบที่เขาเสนอก็คือ ชุดเครื่องมือ AI ที่ออกมาเพื่องานวิจัยโดยเฉพาะเลยครับ คือต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่โปรแกรมเดียวแหละครับ แต่มันคือเหมือนเป็นกองทัพผู้ช่วย AI เลยที่มากันเป็นชุดใหญ่ ครอบคลุมกระบวนการวิจัยทั้งหมดจริง ๆ ตั้งแต่แบบยังคิดหัวข้อไม่ออกเลย ไปจนถึงขั้นตอนสุดท้ายคือส่ง paper ตีพิมพ์ แล้วที่เจ๋งคือมันรองรับทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษด้วยทำให้นักวิจัยไทยเราเนี่ยใช้งานได้ง่ายขึ้นเยอะเลย แล้วในกองทัพผู้ช่วย AI ที่ว่าเนี่ยมีทั้งหมดกี่ตัวรู้ไหมครับ 22 ตัว ใช่ครับ 22 ตัวเลย แต่ละตัวเนี่ยก็ถูก train มาให้เก่งเฉพาะด้านไปเลยนะ มีตั้งแต่เป็นโค้ชส่วนตัว ไปจนถึงผู้ช่วยวิเคราะห์ข้อมูลเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่ามันแบ่งเป็นชุดๆยังไงบ้าง มาเริ่มกันที่ชุดแรกเลย Volume 1 ครับ ชุดนี้เนี่ยเปรียบเหมือนการวางเสาเข็มให้บ้านเลย คือเน้นสร้างรากฐานของงานวิจัยให้แข็งแรงกำหนดทิศทางให้ชัดเจน เพื่อให้การเริ่มต้นเนี่ยมันง่ายและมั่นใจที่สุด ในชุดนี้ก็จะเน้นเรื่องการวางแผน การให้คำปรึกษาเป็นหลักเลยครับ ลองคิดดูสิ เหมือนมีโค้ชวิจัยส่วนตัวที่เราถามได้ 24 ชั่วโมงเลยนะ ติดปัญหาตอนตี 2ก็ทักไปถามได้ หรือมีตัวช่วยสร้าง prompt จริง ๆ ให้เราแบบอัตโนมัติ จะได้คุยกับ AI รู้เรื่องขึ้น คือเครื่องมือทั้งหมดในชุดนี้เนี่ยออกแบบมาเพื่อลดความกังวลในช่วงเริ่มต้นโดยเฉพาะเลย พอเราวางรากฐานกันเรียบร้อยแล้ว ก็ถึงเวลาลงสนามจริงแหละครับ ซึ่งเป็นช่วงที่บอกเลยว่าหนักที่สุด และนี่แหละครับคือจุดที่เครื่องมือใน Volume 2 จะเข้ามาโชว์เทพ Volume นี้คือขุมพลังหลักของจริงเลยครับ ผู้ช่วยในชุดนี้จะมาช่วยงานที่กินเวลาเรามากที่สุด อย่างเช่นการทำ literature review หรือการเตรียม manuscript ให้พร้อมส่งตีพิมพ์ แล้วที่ผมว่าพีคมากคือ มีผู้ช่วยเฉพาะทางสำหรับ Systematic Literature Review หรือ SLR ด้วยครับ คือใครเคยทำจะรู้ว่ามันเป็นกระบวนการที่ละเอียดและเป็นระบบมากๆ การมี AI มาช่วยตรงนี้เนี่ยโอ้โห ประหยัดเวลาไปได้แบบมหาศาลจริง ๆ ครับ อีกจุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือ เขาเข้าใจว่างานวิจัยมันมีหลายแบบครับ ไม่ได้มีแค่แบบเดียว เขาเลยแยกผู้ช่วยออกมาเลยสำหรับการวิจัยเชิงปริมาณที่ต้องยุ่งกับตัวเลขสถิติ กับอีกตัวสำหรับการวิจัยเชิงคุณภาพ ที่เน้นการตีความสัมภาษณ์ ซึ่งมันแสดงให้เห็นเลยว่าคนสร้างเขาใส่ใจในรายละเอียดของกระบวนการวิจัยจริง ๆ นะครับ โอเค พอเราได้ผลวิจัยมาแล้วก็มาถึงด่านสุดท้ายแล้วครับ เหมือนวิ่งมาจนจะถึงเส้นชัยแล้ว นั่นก็คือการตีพิมพ์นั่นเอง ซึ่ง volume สุดท้ายเนี่ยนะครับ จะมาช่วยขัดเกลาผลงานของเราให้perfect ที่สุด เครื่องมือในชุดนี้จะมาช่วยจัดการกับขั้นตอนสุดท้ายที่มันจุกจิกมากครับ มีตั้งแต่ช่วยร่าง proposal ขอทุน หรือช่วยเขียนเอกสารขอจริยธรรมการวิจัยหรือ IRB ไปจนถึงส่วนที่ปวดหัวที่สุดคือการตอบคอมเมนต์จาก reviewer แล้วก็ยังมีเหมือนคลังศัพท์คลังประโยคทางวิชาการเท่ๆ ให้เราเอาไปใช้ได้เลย งานเขียนก็จะดูโปรขึ้นเยอะ และผมว่าตัวนี้น่าจะเป็นไฮไลท์ที่นักวิจัยหลายคนต้องกรี๊ดเลยครับ ตอบคอมเมนต์ reviewer อย่างมือโปร คือใครเคยผ่านจุดนั้นมาจะรู้ว่ามันกดดันมากนะ การมีผู้ช่วย AI ที่ถูก train มาเพื่อช่วยร่างคำตอบแบบมืออาชีพ มีหลักการ มันเปลี่ยนเกมได้เลยนะ ลดความเครียดตอนรอผลตีพิมพ์ไปได้แบบมหาศาลเลยจริง ๆ พอเห็นความสามารถที่มันครอบคลุมขนาดนี้แล้วคำถามสำคัญก็คือ แล้วใครล่ะ ใครกันที่จะได้ประโยชน์จากเครื่องมือชุดนี้มากที่สุด คำตอบก็คือคนในวงการวิชาการทุกคนเลยครับ ตั้งแต่นักศึกษาปโทปเอกที่อาจจะยังใหม่กับกระบวนการวิจัย ไปจนถึงอาจารย์หรือนักวิจัยมืออาชีพ ที่อยากทำงานให้เร็วขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น คือเรียกได้ว่าออกแบบมาเพื่อคนในวงการวิชาการทั้งระบบเลย การมาถึงของเครื่องมือที่มันทรงพลังและครบเครื่องขนาดนี้นะครับ มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆแล้วนะ แต่มันกำลังตั้งคำถามไปถึงแก่นของการทำวิจัยเลยทีเดียว ว่าถ้า AI สามารถช่วยเราได้ตั้งแต่ต้นจนจบแบบนี้ แล้วบทบาทของนักวิจัยที่เป็นมนุษย์จะเปลี่ยนไปเป็นแบบไหน นี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติวงการวิชาการครั้งใหญ่หรือเปล่า ก็น่าจะเป็นคำถามที่พวกเราต้องช่วยกันหาคำตอบกันต่อไปครับ